ครับวันนี้นะครับเราจะให้พี่น้องเห็นกลยุทธ์การทำเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ด้วย clickbank และ Instragram นะครับทำยังไงนะครับพี่น้องหลายๆท่านนะครับตอนนี้นะครับภาวะ ข่าวสารต่างๆนะครับที่กระทบเข้ามานะครับอย่าไป โฟกัสกับมันมากนะครับมีข่าวการเลิกจ้างมีข่าวการเเริ่มที่จะปลดพนักงานนะครับแล้วก็แม้กระทั่งแบงก์ใหญ่ๆนะครับก็จะปลดพนักงานเป็นหลักหมื่นนะครับโดยใช้ระบบ ไอ ที นะครับระบบ เอ ไอ เข้ามาแทนที่มนุษย์นะครับสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกติที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับและพี่น้องจะต้องเตรียมตัวนะครับการหาเงินของพี่น้องต่อไปนี้จะเปลี่ยนบริบทไปทั้งหมดนะครับดังนั้นเราต้องศึกษาเร่งศึกษาสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องต้องมีความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับความรู้เดิมๆเก่าๆใช้ไม่ได้นะครับพี่น้องต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการอย่างเร่งด่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทำเงินหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ plus นะครับต่อวันนะครับเราทำยังไงเชิญครับ
ครับอย่าลืมช่วยกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้องจะได้รับฟังเทคโนโลยีข่าวสารเกี่ยวกับระบบออนไลน์นะครับในการทำเงินได้อย่างทันเวลาครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ เอ ไอ ผมพิทักษ์ เอ ไอ หรือโค้ชต้นนะครับ วันนี้ผมจะให้พี่น้องเห็นกลยุทธ์นะครับที่สำคัญอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ทำเงินนะครับกันได้เลยนะครับหากมีคอมพิวเตอร์นะครับพี่น้องเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตแล้วเข้าไปทำเงินเลยนะครับ ก่อนอื่นพี่น้องเข้ามาที่ clickbank นะครับ clickbank เนี่ยเป็น ศูนย์รวมนะครับ vendor ต่างๆที่ให้คอมมิชชั่นหากเราสามารถโปรโมทสินค้าและบริการของเขาได้และเขาก็จะให้คอมมิชชั่นเราทันทีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ vendor แต่ละรายนะครับ วันนี้นะครับเราจะเข้าไปดูในตลาด ของสปอร์ตบ้างนะครับเราพูดมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเราไปดูเรื่องกีฬาบ้างว่าเราสามารถทำเงินทางด้านกีฬาได้ไหมนะครับ พี่น้องเข้าไปที่ clickbank นะครับแล้วก็มา sign up นะครับเป็น member ของ clickbank นะครับพี่น้องจะมี Account ของตัวเองนะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับที่ Marketplace นะครับ พี่น้องเข้ามาดู Product ตัวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องบาสเกตบอลในสหรัฐอเมริกานะครับบาสเกตบอลนะครับมีคนที่สนใจจำนวนมากนะครับและก็ เล่นบาสเกตบอลกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการต่างๆนะครับเขาก็อยากจะรู้นะครับเคล็ดลับต่างๆว่าเอ๊ะเรามีมีวิธีไหนไหมที่สามารถที่พัฒนาการชูตหรือว่าการ ทำแต้มนะครับในกีฬาบาสเกตบอลนะครับตรงนี้นะครับมีเคล็ดลับที่เราสามารถที่จะสื่อสารไปใน โลกโซเชียลนะครับ แล้วก็สามารถดึง traffic นั้นเข้ามาผ่านลิงก์ของเราเพื่อให้เกิดเงินขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ Product ตัวนี้นะครับคืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูเบื้องต้นนะครับ
เอาละครับนี่ก็คือระบบการ training นะครับเพื่อการชูตบาสนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ
สุดยอดนะครับ พี่น้องลองดูรายละเอียดนะครับว่า สินค้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะ นำไปสื่อสารเทคนิควิธีการเล่นบาสจากของจริงนะครับที่เขาทำมาแล้วจริงๆนะครับแล้วก็ใช้เคล็ดลับเทคนิควิธีการนี้นะครับทำเป็น ตัวคอร์สสอนออกมานะครับ คนที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อสินค้าตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ ตัดผ่านบัตรเครดิตนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่น้องเห็นนะครับว่า รายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็จะ ซื้อสินค้าเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือ get instant เข้าไปดูรายละเอียดเลยว่าชูดยังไงแล้วก็จัมยังไงให้สูงนะครับเพื่อที่จะทำแต้มนะครับ ตรงนี้เลกูล่าอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเหรียญตอนนี้หกสิบเจ็ดเหรียญเห็นไหมครับเขาให้เรา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในรายละเอียดตรงนี้นะครับก็จะมีวิธีการแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะ upsell ต่อเป็นอุโมงค์เชิงลึกเข้าไปนะครับ คราวนี้จุดนี้นะครับเมื่อพี่น้องได้รายละเอียดของ Product สินค้าแล้วนะครับ พี่น้องก็จะต้องหา traffic คือคนที่เข้ามาผ่านลิงก์ของเรานะครับเรากลับไปที่ตรง clickbank อีกทีนะครับเข้าไปที่โปรโมทนะครับผมจะโปรโมทสินค้าตัวนี้นะครับผมก็ generate ตัว hop link ออกมานะครับเห็นว่าลิงก์ตัวนี้นะครับหากคลิกผ่านตัวนี้ก็จะทำให้เรานะครับได้คอมมิชชั่นจากสินค้านั้นนะครับผม copy ลิงก์ตรงนี้นะครับผมไปที่ ย่อลิงก์ลงมานะครับให้เล็กลง พี่น้องเข้าไปที่ cattry ly c u t t ly นะครับตรงนี้พี่น้องนำลิงก์นะครับเมื่อกี้นะครับที่เรา copy มาแล้วมา paste ลงตรงนี้แล้วผมจะ short ลิงก์ลงนะครับให้ สั้นลงให้ดูดีมากยิ่งขึ้นในการโพสต์นะครับแล้วก็ระบบก็ accept รายละเอียดที่จะโพสต์เข้าไปด้วยนะครับโอเคแล้วครับเราได้ลิงก์ที่ short ลงมาแล้วนะครับแล้วเราก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค เมื่อพี่น้องได้ลิงก์ตรงนี้นะครับเข้าไปที่ Instragram คราวนี้พี่น้องคนไหนที่ยังไม่มี Account ของ Instagram ก็ไป Register Account นะครับ Free Account ใน Instagram นะครับ แล้วพี่น้องก็สร้าง รายละเอียดนะครับของ Instragram ของพี่น้องขึ้นมา คราวนี้เราจะไปโปรโมทสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลถูกไหมครับ ผม search เข้าไปเกี่ยวกับ บาสเกตบอลที่ มีคนวิว follow สูงเห็นไหมครับ ตรงนี้อยู่ที่ สามจุดสี่ ล้าน follow เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดที่เขาโพสต์ขึ้นมานะครับ เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันบางส่วนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้มันเป็นไวรัลนะครับในการที่จะสามารถ ส่งต่อตรงนี้นะครับ สื่อสารออกไปในวงกว้างนะครับ พี่น้องก็หา จำนวน คนที่เข้าไป ชอบกดไลค์นะครับ แล้วก็ดูเยอะนะครับ ให้เป็น วิดีโอที่มีการ ได้รับความสนใจสูงนะครับ แล้วหลังจากนั้นพี่น้องก็นำวิดีโอนั้นนะครับ นำวิดีโอนั้นนำลิงก์นั้นนะครับ เข้าไปโพสต์ใหม่ในในตัว Instragram ของพี่น้องนะครับ แล้วด้านล่างพี่น้องก็ใส่ลิงก์วิธีการจ้ำให้สูงเทคนิควิธีการจ้ำให้สูงผ่านลิงก์ผ่านลิงก์ของ ตัว clickbank นะครับที่เป็น affiliate ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เขาก็จะมีลิงก์ของเขาเหมือนกันที่ ส่งกลับไปที่ตัวเพจของเขานะครับ ดังนั้นวิธีการนี้พี่น้องสามารถที่จะสร้าง Account ของพี่น้องแล้วก็นำตัว โพสต์ที่ได้รับการ ดูเยอะนะครับ แล้วก็นำไปโพสต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคือคือสามารถที่จะสร้าง รายละเอียดนะครับพี่น้องเชื่อมต่อกับลิงก์ผ่านกระบวนการนี้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มันจะไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดนะครับ บอกเออถ้าสร้าง Instragram แล้วอาทิตย์หน้ายอดเข้ามาเลยไหม มันต้องใช้การ เ เติบโตขึ้น growth ขึ้นนะครับพี่น้องสร้างตรงนี้แล้วก็ keep ในการที่จะโพสต์เข้าไปโพสต์เข้าไปวิดีโอที่ มีคนสนใจมากๆนะครับ เรา repost อีกครั้งหนึ่งเราไม่ต้องไปสร้าง create วิดีโอเองนะครับ ก็นำตัวนี้ไปสื่อสารในช่องของพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่ลิงก์ของพี่น้องไป ลิงก์ตัวนั้นก็คือจะส่งมาที่หน้านี้ถูกไหมครับ หน้าที่เป็น vendor บอกวิธีการ Secret ตัวนี้ว่าจะจำยังไง และนี่ก็จะทำให้พี่น้องได้รายได้อีกหนึ่งเส้นทางนะครับ เพราะฉะนั้น traffic มันจะวิ่งเข้ามาเรื่อยๆ วิ่งเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้องก็โพสต์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ โพสต์เข้าไปเรื่อยๆ แล้วมันจะ bonding ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทำให้คนรับรู้ ข้อมูลของพี่น้องมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เราก็ใช้เทคนิควิธีการก็คือนำ ตัว คลิปหรือรายละเอียดที่เขาโพสต์แล้วมีคนดูเยอะๆนะครับ ตรงนั้นไป โพสต์ต่อนะครับ แล้วก็ เขียนรายละเอียดเพิ่มเติมเทคนิคเคล็ดลับวิธีการที่จะทำให้กระโดดได้สูงแล้วก็ทำแต้มได้เยอะมากขึ้นในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ รับรองว่ามีคนเข้ามาดูแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือเกร็ด ความรู้นะครับที่หลายๆคนนะครับต้องพยายามศึกษานะครับแล้ววิ่งน้องศึกษาและนำไปประยุกต์ใช้นะครับกับ ตัวของพี่น้องเองนะครับทำให้รายได้วิ่งเข้า กระเป๋าของพี่น้องให้ได้นะครับแล้วก็บริบทการหาเงินนะครับในยุคหน้าจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับเปลี่ยนไปเยอะการหาเงินแบบออฟไลน์นะครับจะสู้ออนไลน์ได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเราต้องติดอาวุธรบทางด้านความรู้นะครับพี่น้องเข้ามาอบรมเรามีวิธีการที่จะสอน วิธีการโปรโมท clickbank นะครับแล้วก็ใช้ระบบ ลักษณะอย่างนี้นะครับร่วมผสมผสานกับวิดีโอนะครับในการที่จะทำเงินให้วิ่งน้องแบบต่อเนื่องนะครับเข้าที่ไลน์แอดที่ทาง AI พิมพ์ IM นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีการสุดยอดที่ พี่น้องยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับมี ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เขาทำกันนะครับครับวันนี้ผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับต้องขอกลับลาวิ่งน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ